ก็เลยบอกว่าให้เขากลับไปใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็
อืม
ไม่รู้เขาแอบไปคุยกันมั้ง
หายไปแอบไปคุยกันกับใคร
บอกก็สารภาพ แอบไปคุยกับคุณแพรรี่ใช่ไหม
ยัง ยังไม่ได้คุยเลยตอนนั้น
ฉันไม่คุยหรอคุณสาว
ก็เขามีแฟนใหม่
เออเออเออ
ตอนนั้นเขามีแฟนใหม่แล้วครูติ๊กบอกเขาว่าอะไรเนี่ยฉันอะบล็อกแล้ว
ไม่ใช่
ฟอร์ดดิอย่าไปคบกับไอ้ฟอร์ดนะมันจะชอบขายคนอื่นนะคะครูติ๊กหาคนคบหน่อยเถอะ
แล้วครับคุณแพรรี่จะมาไหมคะ
อะไรนะคะ
วันที่สิบแต่เราจะไปสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สาม
แล้วเจอเจอกันวันงานบวชค่ะ
เจอกันวัน
เดี๋ยวแต่งตัวสวยๆไป
แต่สายเขมรเขาไม่ให้แฟนถือหมอนนะเดี๋ยวไม่ได้กัน
พี่แพรรี่เขาไม่ถือ
เออ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้กันก่อนแล้ว
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับครูติ๊กหากใครที่ได้ติดตามก่อนหน้านี้ต้องบอกนะคะว่าครูติ๊กเองถือเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญนะคะที่เชียร์คู่ของแพรรี่ไพรวัลย์กับน้องฟอร์ดเนี่ยคือหนักเอามากๆจริงๆนะคะกระทั่งนี้เลยที่ทั้งสองคนกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งก็ถูกใจครูติ๊กเป็นอย่างมากคุณผู้ชมคะโดยเฉพาะจากช็อตเมื่อสักครู่นะคะที่ทางด้านของครูติ๊กเนี่ยได้มีการแซวแพรรี่ไพรวัลย์ไปนี่แหละคุณผู้ชมว่าเขมรเนี่ยเขาไม่ให้แฟนถือหมอนงานบวชเขาถือนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กันซึ่งทางด้านของแพรรี่ค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าช็อต feel หนักมากๆนะคะจนทำเอาครูติ๊กเนี่ยเสียอาการจริงๆถูกใจสุดๆเพราะว่าแพรรี่ไพรวัลย์ก็บอกนะคะว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้กันก่อนแล้วค่ะโอ้โหเรียกได้ว่างานนี้นะคะก็คือแต่ละคนเนี่ยต่างฮากันลั่นไปเลยสำหรับโมเมนต์นี้คุณผู้ชมอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มๆนี้ของแพรรี่ไพรวัลย์นะคะกับน้องฟอร์ดแล้วก็ครูติ๊กกันค่ะ
ก็เลยบอกว่าให้เขากลับไปใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็
อืม
ไม่รู้เขาแอบไปคุยกันมั้ง
หายไปแอบไปคุยกันกับใคร
บอกก็สารภาพ แอบไปคุยกับคุณแพรรี่ใช่ไหม
ยัง ยังไม่ได้คุยเลยตอนนั้น
ฉันไม่คุยหรอคุณสาว
ก็เขามีแฟนใหม่
เออเออเออ
ตอนนั้นเขามีแฟนใหม่แล้วครูติ๊กบอกเขาว่าอะไรเนี่ยฉันอะบล็อกแล้ว
ไม่ใช่
ฟอร์ดดิอย่าไปคบกับไอ้ฟอร์ดนะมันจะชอบขายคนอื่นนะคะครูติ๊กหาคนคบหน่อยเถอะ
แล้วครับคุณแพรรี่จะมาไหมคะ
อะไรนะคะ
วันที่สิบแต่เราจะไปสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สาม
แล้วเจอเจอกันวันงานบวชค่ะ
เจอกันวัน
เดี๋ยวแต่งตัวสวยๆไป
แต่สายเขมรเขาไม่ให้แฟนถือหมอนนะเดี๋ยวไม่ได้กัน
พี่แพรรี่เขาไม่ถือ
เออ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้กันก่อนแล้ว
ทำไมน่ารักจัง
สวัสดีเดี๋ยวเจอกันวันที่อะไรนะสิบสอง จบ
คุณติ๊กช็อกเลย
อ่ะ จะมาสายขโมยเขมรอะไร ไม่ค่ะเออถือหมอนคนที่หมดถือหมอนเดี๋ยวไม่ได้กันเอาไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้กันไปแล้ว
หลุดไปเลย หลุดไปแล้ว
ไปถามครูติ๊กซิว่าปลดบล็อกหรือยัง
คุณติ๊กปลดบล็อกหรือยัง
เลิกแล้วค่ะกดปลด ล็อกแล้ว
แล้ววันนั้นนะเขาบอกว่าไหนขอไลน์เออขอแอปเขียวคุณแพรรี่หน่อยจะทักไปซื้อปลาเขาจะหายงอนหรือยังอะไรอย่างงี้แกก็แบบ ที่แบบยังยังไม่ได้คุยกับพี่แพรรี่เลยนะแต่กลัวพี่แพรรี่รู้ว่าบล็อกอะไรอย่างเงี้ย เขาอ่ะเคยบอกอยู่ว่าพอเธอดีที่สุดแล้วเขาบอกอย่างนี้แหละ
เออบัตรจะดี อวยกันฉับอ้าวเขาอยู่เขาอวยด้วยกันเขาก็ต้องอวยเลย อยู่โรงเรียนเดียวกันเขาก็ต้องอวยกันสิ
ไม่รู้พอฟอร์ดออกมาอาจจะแบบเอ้ยฟอร์ดไม่ดีหรือเปล่าอย่างนี้จะมีไหมเนี่ยคุณติ๊ก ฮะ
แล้วเอาคนนี้แหละ
เอาคนนี้แหละเห็นไหมพี่แพรรี่เขาบอกว่าให้ฟอร์ดให้พี่แพรรี่เอาคนนี้แหละ อืม
หรอไม่คิดว่าฉันอาจจะเจอดีกว่านี้หรอ
เออเห็นไหมล่ะ
แล้ว เขาเข้าใจเนาะอารมณ์ผู้หญิงเขาก็อยากให้แฟนเอาใจตัวเองนั้นซ้อมแต่ฟุตบอลเล่ฟุตบอลเนาะ มีเวลาถึงเขา
น้องฟอร์ดน่ารัก ปีนี้ก็รอบวชก่อนเบียดค่ะคืออะไรครับบวชก่อนเบียดคือยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
บวชก่อนเบียดก็คือ เขาก็จะถือสมัยก่อนก็คือคนเราถ้าจะ จะจะมีชีวิตคู่ก็ควรบวชเรียนก่อน
อืม
บวชเรียนเสร็จแล้วก็ค่อย ค่อยเอากัน อืมเขาเลยเรียก บวชก่อนเบียด จบ พูดให้เข้าใจง่าย
แต่ แต่แต่ถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าฟอร์ดก็ต้องเป็นเบียดก่อนบวชไหม
ยี่ฟอร์ดพูดดีๆนะจะเสียหายนะ
<laughs> สรุปอ่ะ <laughs> ยาวแบบนี้พูดแบบนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะไม่เอา
เออเสียทะลึ่งตึงตังกันนะไม่ชอบ
บอนุสรนาสรตะเข้าจุ้ยบาทบอง